ทุกคนเรามีของมาป้ายยาตัวนี้คือปลอดภัยสุด เพราะเป็นสีย้อมผมธรรมชาติจากพืชไม่ต้องเสี่ยงกับสารเคมีร้ายแรงแล้ว ให้เราสัมผัสสีสันที่สดใสโดยไม่ทำลายสุขภาพเส้นผม บอกลาการระคายเคืองและความเสียหายของหนังศีรษะได้เลย น้องฟองพืชเขามีทั้งหมดสีสีนะ สีดำธรรมชาติ สีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเข้ม สีเกาลัด และตอนนี้เขามีโปรจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เหลือ เก้าสิบหกจุดห้า ตกซองไม่ถึง สิบ บาทจ้าหนึ่งซองใช้ได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งสำหรับคนผมสั้นประหยัดมากๆ จากราคาในช่วงโปรโมชั่นนี้ ของดีแบบนี้มีจำนวนจำกัดรีบกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ รีบกดก่อนที่จะหมดโปรนะทุกคน
หากคุณมีผมหงอกอย่าไปย้อมผมที่ร้านทำผม การย้อมผมที่บ้านราคาถูกมาก ยาย้อมผมสูตรผลไม้ธรรมชาตินี้ คุณแม่ชาวเกาหลีก็ใช้ ส่วนผสมจากพืช สิบแปด ชนิดปลอดภัยและเชื่อถือได้ กลิ่นหอมสดชื่น ไม่มีกลิ่นแปลกไม่ระคายเคือง ทาบริเวณที่มีผมหงอก ทิ้งไว้ สิบ นาทีแล้วล้างออก ง่ายเหมือนการสระผม ใช้ครั้งเดียวไม่มีผมหงอกอีกต่อไปในครึ่งปี มันจะไม่ติดหน้าผากหรือหนังศีรษะของคุณ อ่อนโยนต่อผิวและไม่ระคายเคือง ไม่ต้องกังวลเรื่องผมหงอกเต็มศีรษะ ฉันอายุ สี่สิบหก ปี ใช้แล้วรู้สึกเหมือนกลับมาอายุ สิบแปด อีกครั้ง มีให้เลือกสี สี หากคุณต้องการสไตล์ที่ดูเป็นผู้ใหญ่สง่างามให้เลือกสีดำ หากต้องการสไตล์อินเทรนด์และมีชีวิตชีวาให้เลือกสีน้ำตาล เนื่องจากมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคุณจึงสามารถลองอย่าไปย้อมผมที่ร้านทำผม
หากคุณมีผมหงอกทั้งสองอย่างได้
การย้อมผมที่บ้านราคาถูกมาก ยาย้อมผมสูตรผลไม้ธรรมชาตินี้ คุณแม่ชาวเกาหลีก็ใช้ ส่วนผสมจากพืช สิบแปด ชนิดปลอดภัยและเชื่อถือได้ กลิ่นหอมสดชื่น ไม่มีกลิ่นแปลกไม่ระคายเคือง ทาบริเวณที่มีผมหงอก ทิ้งไว้ สิบ นาทีแล้วล้างออก ง่ายเหมือนการสระผม ใช้ครั้งเดียวไม่มีผมหงอกอีกต่อไปในครึ่งปี มันจะไม่ติดหน้าผากหรือหนังศีรษะของคุณ อ่อนโยนต่อผิวและไม่ระคายเคือง ไม่ต้องกังวลเรื่องผมหงอกเต็มศีรษะ ฉันอายุ สี่สิบหก ปี ใช้แล้วรู้สึกเหมือนกลับมาอายุ สิบแปด อีกครั้ง มีให้เลือกสี สี หากคุณต้องการสไตล์ที่ดูเป็นผู้ใหญ่สง่างามให้เลือกสีดำ หากต้องการสไตล์อินเทรนด์และมีชีวิตชีวาให้เลือกสีน้ำตาล เนื่องจากมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคุณ จึงสามารถลองทั้งสองอย่างได้